สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน จากการที่สมาคมฟุตบอลประเทศไทยได้ตอบตกลง ในการส่งทีมชาติไทยชุดU23ไปแข่งขันในศึกโดฮาคัพ ที่ประเทศกาตาร์ในเดือนมีนาคมนี้ ทำให้นะครับเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ จะมีทีมชาติไทย2ชุดลงทำการแข่งขันก็คือชุดใหญ่ครับช้างศึกชุดใหญ่ของโค้ชมาซาฮาดะอิชิ และช้างศึกชุด U23 ของโค้ช นิชิกายะนะครับ การที่นะครับ ทีมชาติไทยชุด U23 ของเรา ได้เงียบหายไปในช่วงปี 2024 หลังจากที่ โค้ชระนะครับอิสระศรีทโลนำทีมไปชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้าย ซึ่งในการแข่งขันครั้งนั้นเราจะได้เห็นการ แสดงฝีเท้าของนักเตะอย่างเอราวัณกาดิเย่ครับที่บินมาติดทีม U23 ของเรา เนื่องจากนะครับในช่วงจังหวะนั้น ทางโปรแกรมไทยลีก นะครับโปรแกรมการแข่งขันในลีกต่างๆยังดำเนินอยู่ U23 ไม่สามารถจะเรียกตัวได้ครับเพราะไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ ทำให้เกิดปัญหาในการ เรียกตัวผู้เล่นนะครับก็จะมีหลายๆตัว ที่เข้ามาติดได้อย่างธีรศักดิ์เผยพิมายอย่างนี้ฮะก็พอจะมาได้ จากการท่าเรือแต่หลายๆตัวมาไม่ได้ครับแต่ก็เป็นผลดีทำให้เราได้เอราวัณกาดิเย่มาในชุด U23 ครั้งนั้น และใน ปี 2024 หลังจากจบการแข่งขันชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้ายแล้วเราก็ไม่เห็นนะครับการเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุด U23 อีกเลย แต่หลังจากที่โค้ชอิชิกลับมาจากญี่ปุ่นพักร้อนนะครับในช่วงลาพักผ่อน หลังจากที่เราตกรอบฟุตบอลโลก ก็ได้มีการประชุมหารือในการดึงทากายุกินิชิกายะนะครับซึ่งอิชิเป็นคนเสนอเข้ามาควบคุมเป็นโค้ชนะของทีมชาติไทยชุด U23 ก็ทำให้เราเริ่มเห็นเค้าลางของทีมหลังจากที่ทางนิชิกายะได้เรียกตัวนักเตะเข้ามา2แคมป์นะจำนวนมากเลยเมื่อปลายปีที่แล้ว แต่หลังจากนั้นมาก็เงียบครับเพราะว่าทัวร์นาเมนต์จริงๆของ U23 ที่จะแข่ง ก็อยู่ในช่วงเดือนกันยายนของปีนี้นะครับ ในรายการ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็ในเดือนธันวาคม ซึ่งจะเป็นรายการแข่งขันซีเกม ดังนั้นนะครับเราจึงคิดว่าอีกนานนะครับก็คงปล่อยให้นิชิกายะเตรียมทัวร์ไปก่อน ที่ไหนได้ครับโดฮาคัพโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ จู่ๆนะครับทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยก็รับปากไปซึ่งผมคิดว่ายอดเยี่ยมมาก เพราะว่าการแข่งขันโดฮาคัพครั้งนี้นะมีทั้งทีมชั้นยอดอย่างออสเตรเลียโครเอเชีย UAE กาตาร์เจ้าภาพแล้วก็ทีมชาติอียิปต์ครับ ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ ได้ทดสอบฝีเท้าจริงๆกับนักเตะไทยเราที่นี้นะครับ มันมีเงื่อนไขอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ว่า ทีม U23 ของนิชิกายะเนี่ย ตามเป้าหมายในการมาดำรงตำแหน่งของนิชิกายะที่สบอลได้มอบภารกิจให้รับผิดชอบ ก็คือซีเกมครับ แล้วก็ทีมชาติแห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกรุ่น U23 นี่คือเป้าหมายในปี 2025 ที่นิชิกายะจะต้องดำเนินการ ดังนั้นนะครับ การที่สมาคมประเทศไทยนะครับ ได้แต่งตั้งนิชิกายะให้รับผิดชอบซีเกม แล้วการกีฬาประเทศไทยได้ประกาศกฎในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมประเภทชายเนี่ย จะใช้ผู้เล่นอายุต่ำกว่า 22 ปีเนี่ย ทำให้มันเกิดเงื่อนไขหนึ่งเหลื่อมกันระหว่างอายุ 22 กับ 23 ปี ดังนั้นครับนักเตะที่มาเข้าแคมป์ของนิชิกายะเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักเตะที่อายุยังไม่ถึง 23 นะ แต่ถ้าเกินเดือนเนี่ยก็ไม่สามารถจะแข่งซีเกมได้ ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ที่นิชิกายะจะต้องแก้ไขครับว่านักเตะที่มาเข้าแคมป์เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย นะครับ2ชุดเนี่ย ถ้านักเตะคนไหนอายุเกินก็เล่นได้เฉพาะชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก ถ้านักเตะคนไหนนะอายุยังไม่ถึง 22 ปีนะ ก่อนเดือนธันวาคม ซึ่งมันเหลือเวลาอีกตั้ง 11 เดือนนะ ถ้าเกิดเกินเดือนก็คือเล่นไม่ได้ นะครับ ตรงนี้ก็ต้องดูให้ดี แต่นักเตะที่จะเล่นซีเกมก็ต้องเรียกตัวมานะครับในการฟอร์มทีมลงแท็กติกให้ได้ ในระยะเวลาปี 2025 เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของ 23 จึงสลับซับซ้อนพอสมควร เพราะมันกำกับไปด้วยอายุครับ ทั้งเงื่อนไขของซีเกม 22 ปี แต่นะครับเงื่อนไขของ ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกในเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเงื่อนไขของ 23 ปี ดังนั้นเราต้องมาดูครับ นักเตะกลุ่มไหนล่ะครับ ที่เป็นนักเตะที่คิดว่านะ ทากายุกินิชิกายะจะเรียกเข้ามา เราต้องอ่านใจอีกว่าเขาต้องการเตรียมทีมไปถึงซีเกมเลยหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าควรจะเป็นเช่นนั้น เพราะว่าในโปรแกรมหลักของสบอลไทยหรือ FA Thailand เนี่ย ย่อมจะมีซีเกม นะครับ เป็นอันดับสำคัญไม่แพ้ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกในเดือนกันยายนเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นนักเตะที่นิชิกายะเรียกตัวมานะ ที่เด่นๆนะที่ผมเห็นนะ ก็จะมีสพลน้อยวงจากโปลิศเทโร FC นะครับ ซุนตะอาเซกาวะจากสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดธวัชชัยยินประโคนจากสโมสรบีจีปทุม ชนภัทรบัวพันธ์จากสโมสรบีจีปทุม วาลิชชูทองจากสโมสรบีจีปทุม บุคครีแหลมดีนะครับจากสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ด สงครามสมุทรน้ำผึ้งจากโปลิศเทโร สิทธาบุญล่าจากสโมสรการท่าเรือ FC อับดุลรอมานเอสซาดีนะครับจากโปลิศเทโร ฟิลิปปีวัฒน์ ฝ่ายจากสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด พัชรพลเหล็กกุลจากสโมสรสมุทรปราการซิตี้ ภูริเดชคันตันจากสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ด เสกสรรราตรีจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พันธมิตรประพันธ์จากสโมสรพีทีประจวบ ยศกรบุรพาจากสโมสรชลบุรี FC นักเตะเหล่านี้นะครับเป็นนักเตะที่ผมคิดว่าเป็นนักเตะที่ทั้งติดทีมชาติมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่น U20 รุ่น U23 นะครับ แล้วก็ยังมีฝีเท้าดีในสโมสร และยังมีอีกหลายคนนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวถึง แล้วก็นะครับในเครือข่ายที่จะติดทีมชาติชุดนี้ก็ยังมีนักเตะในรุ่น U20 ซึ่ง บุรีรัมย์เพิ่งปล่อยกลับมาเมื่อกี้ต่อไปนักเตะเหล่านี้ก็ต้องขยับชั้นขึ้นมาU23ครับ ในเครือข่ายนี้ผมมองเห็นน่าจะมีพิคเนต ลวหวิวัฒน์ ธนาวุฒิโพชัย ดุษฎีบูรณจุฑานนท์แคลนธนาดรไรอัน ธนกิจโชติเมืองปัก พงศกรสังขโสภา และยังมีจอห์นมิติเนนอีกคนหนึ่งครับที่ส่งรายชื่อไม่ทัน และผมยังคิดว่ายังมีนักเตะต่างแดนที่น่าสนใจอีกคนก็คือพีรวัตรฟินบราวน์ นะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะมี โอกาสนะในการติด ทีมชุดนี้นะ เพราะว่าโดยมาตรฐานของพีรวัตรฟินบราวน์เราควรจะเรียกน้องเข้ามาแต่เนิ่นๆ นะครับและยังมีนักเตะดาวรุ่งนะครับในลีกแม้กระทั่งลีก2นะอย่าง ยศกรนาถสิทธิ์ของศรีสะเกษ FC ตอนนี้ก็แสดงผลงานฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมพอสมควรครับ ดังนั้นนะครับ ในการเตรียมทีมของโค้ชทากายุกินิชิกายะจึงมีนักเตะมากมายและกว้างมาก นะครับนักเตะ ที่อยู่ในข่ายนะที่อายุยังไม่เกินที่มีฝีเท้าดี ก็ยกตัวอย่างเช่นครับชนภัทรบัวพันธ์จากสโมสร BG ปทุมซึ่งตอนนี้ นะครับไปเล่นให้กับสโมสรนาราขับใน J3 ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเขาเกิดพ.ศ. 2547 เพิ่งอายุ 20 ปีครับ วาริชชูทองนะครับจาก BG ปทุมเกิด 2547 ตอนนี้ก็อายุ 21 ปี แล้วก็ ซุนตะฮาเซกาวะครับนักเตะจากสโมสรทรูแบงคอกอันนี้น่าจับตามอง น้องเขาเพิ่งอายุ 20 ปีครับเป็นนักเตะลูกครึ่งญี่ปุ่น แล้วก็ยังมีหลายๆคนครับอย่าง เสกสรรราตรีครับจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเราเห็นฝีเท้าเขาในทีมชาติชุดใหญ่ของเราในช่วง ที่เราเรียกตัวมาเป็นนักเตะยังบัตรมาแล้วนะ เกิดพ.ศ. 2546 อายุ 21 ปีนะครับ แล้วก็พันธมิตรประพันธ์นะครับ คาราบาวนะครับเพื่อชีวิตของเราเนี่ยจากพีทีประจวบนะครับเกิด 2546 ก็เพิ่ง 21 ปี ยศกรบุรพาเนี่ยเล่นได้แน่นอนครับเพราะว่าเล่นอยู่ 20 ถ้าเป็นพูดถึงซีเกมนะ ดังนั้นครับนักเตะที่ผมกล่าวถึงมาเหล่านี้เนี่ยเสกสรรราตรีกับพันธมิตรประพันธ์เนี่ยผมคิดว่าให้เขาเพาะบ่มอยู่ที่ U22 U23 ไปอีกสักระยะหนึ่งครับ สไตล์ของพันธมิตรประพันธ์เนี่ยผมชอบนะ เป็นสไตล์ที่เล่นบอลอย่างมีจินตนาการเช่นเดียวกันกับเสกสรรราตรีครับนักเตะ2คนเนี่ย ถ้าเพาะบ่มไปอีกสักระยะหนึ่งนะถ้ามีโอกาสไปเล่นญี่ปุ่นได้หรือไปเล่นยุโรปได้เนี่ย เราจะได้นักเตะชั้นยอด เอาผมพูดแค่นี้แหละ เสกสรรราตรีนะกับพันธมิตรประพันธ์เนี่ย ถ้าไปอยู่กับสโมสรที่มีคุณภาพในการฝึกซ้อมมี passion ดีๆและเสริมเทคนิคให้เขาไปอีกนิดนึงนะเทคนิคฟุตบอลเนี่ย นะครับให้น้องเขาฝึกแล้วก็เสริมกล้ามเนื้อความแข็งแกร่งอีก ผมคิดว่าจะเป็นนักเตะชั้นยอดในอนาคต แต่นะครับเสกสรรราตรีกับพันธมิตรประพันธ์เนี่ยก็ยังมีโอกาสลุ้นที่จะติดชุดใหญ่เหมือนกัน นะครับเผื่อทางด้าน อิชิเรียกตัว แต่ผมคิดว่าถ้าจะให้ดีนะ ควรจะให้เสกสรรราตรีกับพันธมิตรพันธ์เนี่ย นำทัพนะครับU23กับ U22 แข่งซีเกมเลย ร่วมกับยศกรบุรพา และควรจะเสริมธนกิจโชติเมืองปักขึ้นมา รวมทั้งนะครับธนวุฒิโพชัย พีรวัตรฟินบาว แคลนธนรไรอันนะครับพงศกรสังขโสภา พิคเนตเราหาวิวัฒน์เนี่ยควรจะเรียกขึ้นมานะให้น้องเขาได้ลองได้แล้วนะครับ รายชื่อนักเตะเหล่านี้นะครับ ที่ผมพูดเนี่ย ยังไม่หมดนะครับในรุ่นนี้ มันอยู่ที่ว่ามุมมองของโค้ชอย่างทากายุกินิชิกายะจะมองอย่างไร อันนี้ผมมาพูดถึงหน้าตาทีมนี้ให้ท่านได้ฟังว่าเรามีขุมกำลังอย่างไรบ้าง นะครับในการไปแข่งขัน ในโดฮาคัพ และมันเกี่ยวเนื่องกับการแข่งขันชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกในเดือนกันยายน และเกี่ยวเนื่องกับฟุตบอลซีเกมในช่วงปลายปีนี้คือเดือนธันวาคม ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของโค้ชนิชิกายะ นะครับผมคิดว่าควรจะเรียกมาแต่เนิ่นๆฟอร์มทีม นะครับ อาจจะเป็นทีมอายุเน้นไม่เกิน 22 ปีเพื่อมุ่งเน้นซีเกม และนักเตะอายุไม่เกิน 23 ปีที่มีฝีเท้าดีนะ ก็ควรจะนะครับเสริมทัพเต็มที่ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายน จุดนี้แหละครับโดฮาคัพนี่เป็นด่านแรกนะ ที่เราจะได้ทดสอบฝีเท้านักเตะ ที่หลากหลายของเราเหล่านี้นะครับ การทำงานของนิชิกายะเนี่ยใกล้ชิดกันมากกับอิชิ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงสนามไม่ว่าจะเป็นที่ LP Bank Cup ที่เวียดนาม หรือการแข่งขัน AFF เนี่ยนิชิกายะเนี่ยจะเข้ามาดูแลนะครับมาสังเกตการช่วยอิชิเสมอ เพราะว่า 2 คนนี้จบโค้ช Pro License ในรุ่นเดียวกันนะครับ และเป็นโค้ชที่รู้จักกัน นะครับ สมัยเป็นนักเตะก็รู้จักกันครับ ดังนั้นเนี่ยระบบ Japan Way ที่มีอยู่ในความรู้สึก นะครับในลมหายใจจิตวิญญาณเลยนะของอิชิ นะครับที่คลุกคลีกับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะ รวมทั้งนิชิกายะก็เช่นเดียวกันครับ ทำให้นะครับระบบทีมของทั้งสองชุดเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นระบบทีมหล่อล้อมเข้าเป็นระบบทีมเดียวกัน เหมือนที่ผมบอกว่าเป็น twin coach คือโค้ชแฝด ในการที่จะทำให้ทีมไทยเรานะครับ มีลักษณะเป็นเอกภาพทางด้านเทคนิคการเล่น แล้วก็ทางแทคติกการเล่น ซึ่งผมคิดว่ามันเหมือนการเก็บตัวทีมชาติไทยชุดใหญ่ในระยะยาวของแต่U23ขึ้นมาเลยครับ ถือเป็นผลดีนะครับ กับระบบทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราจะเห็นผลเมื่อนิชิกายะได้เริ่มลงมือทำงาน จะส่งผลประมาณปีหน้าครับ กับระบบนี้นะที่ใช้โค้ชคู่เนี่ย ในรุ่นU23กับชุดใหญ่ สำหรับทัวร์นาเมนต์โดฮาคัพที่กาตาร์นะครับ ทีมชาติไทยชุดU23ของนิชิกายะ ตอนนี้ได้มีการจับสลากเพื่อประกบคู่แข่งขันเรียบร้อยแล้วนะครับ กำหนดวันมาเรียบร้อย ขาดเพียงเวลา แล้วก็สนามแข่งขันเท่านั้นครับ ที่จะกำหนดภายหลัง ซึ่งมีหมายกำหนดการดังนี้นะครับ นัดแรกนะครับทีมชาติไทย 3 จะลงสนามพบกับ ทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ในวันที่ 19 มีนาคม 2568 นัดที่ 2 นะครับ ทีมชาติไทยชุด U23 จะลงสนามพบกับทีมชาติกาตาร์รุ่น U23 ในวันที่ 22 มีนาคม 2568 นัดที่ 3 นะครับ ทีมชาติไทยชุด U23 จะลงสนามพบกับทีมชาติโครเอเชียชุด U23 ในวันที่ 25 มีนาคม 2568 นะครับส่วนการถ่ายทอดสดเดี๋ยวเรารอฟังอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ความไม่แน่นอนนะครับมันมีอยู่หลายประการแต่การแข่งขันในแข่งแน่ครับไอ้ที่แน่ๆคือได้แข่งแน่3 แมตช์เจอกับ UAE 1 แมตช์เจอกับกาตาร์1แมตช์และเจอกับโครเอเชีย1แมตช์ สิ่งที่ยังไม่แน่นอนนะครับตอนนี้ว่าจะที่ไหนแข่งสนามไหนแข่งเวลาไหนและใครจะเป็นคนถ่ายทอดสดให้เราดูตัวนี้ยังไม่แน่นอนนะครับต้องรอฟังข่าว และอีกข้อหนึ่งที่ยังไม่แน่นอนคือ เราต้องรอฟังประกาศ รายชื่อนักเตะจากทางโค้ชทากายุกินิชิกายะก่อนว่าโค้ชจะประกาศรายชื่ออย่างไรบ้าง เราถึงจะสามารถพูดถึงแนวโน้มต่างๆได้อย่างชัดเจนมากกว่านี้ครับ
2024 ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแปงนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลไม่แพ้ฉันชีอีเชิญฉันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย แฮโรวันไทยเฮเจ้ายุ่งเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาวันตัวของจริงถึงซิลวาเม็กซิกที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์มาดาใครรอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แลนรันธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักทีในปรมิละอองดีเพียรและสวัสดิ์ชัยวัฒนมาแต่ไม่พ้นบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลัดเราเกรงการฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน Thai football ช้างศึก DNA Thai warrior grandchildren of grandparents fighting hard fate everyone knows fighters from Thailand. Football tactics, long-lasting prestige. Thai football standards, famous in Asia. ช้างศึก DNA ช้างไทยลูกหลานปู่ย่าใจสู้สักทาใครก็รู้นักสู้จากแดนไทย ฉันเชิงฟุตบอลมีแต่ก่อนมาวันนาศักดิ์ศรีมาตรฐานฟุตบอลไทยเลือไกลในเอเชีย 2024 ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแปงนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลไม่แพ้ฉันชีอีเชิญฉันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทยแฮโรวันไทยเฮเจ้ายุ่งเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประ ไปโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาระวันแต่ว่าของจริงมันถึงซิลวาเม็กซิกที่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนมูฝีเท้าเขาขั้นนครสวรรค์ธรรมดาไทยลอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แลนด์ธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวัสดิ์ชัยวัฒนมาดนพลบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลักเราเกรงไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน